จ๋าไปกินพิซซ่าไหมคะ
Da.
ยอโอเค
Da.
ดังนั้นหนูต้องสแนน
Äta pizza, mamma.
โอเค ถ้าใครอยากไปกินพิซซ่าจะต้องสแนนนะ
Det. Nej.
สแนน โอเค
ไม่หนูอยากกินพิซซ่าด้วย
โอเค พี่ก็จะต้องสแนนนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ รักกัน ช่วยน้อง
อืม
ยังประทิน
อืม
sister ผู้ The best man ช่วยน้องด้วย อันนี้ก็จะลิ้น ว้าวมีขู่มีขู่ จัสมิน เอยอร่อยมากกินกับพิซซ่านะคะทุกคน มาที่ร้านก็จะมีอะไรต่างๆแบบนี้ นะคะ เขาก็จะมีให้เรา ระหว่างรอพิซซ่านะคะ เราก็กิน
Ja.
Ja, sallad.
พิซซ่าสลัดเลย
Nej.
มันอร่อยมากทุกคน มันแก่เลี่ยนอยู่แล้ว อืม
När vi äter pizza.
Mm. Kommer det också?
พิซซ่าสลัดมีอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะ จัสมินก็กิน อยู่ที่โรงเรียนจัสมินก็ได้กินใช่ไหม มันเป็นอาหารเป็นผัก ที่โรงเรียนเขาก็มีพิซซ่าสลัดด้วย อืม
Mm.
ถ้าถ้านั่งกินอยู่ที่ร้านจะตักเท่าไหร่ก็ได้นะ
Gillar du ananas, Jasmin?
อื ม
Ja.
นี่พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
Mm. Mm. Oj.
เกนโอ้ยติตาติตาโอ้ดูอะไรกันรู้ไหมคะ ดูนกค่ะ Fågel แปลว่านก
Flygplan.
Flygplan บรรยากาศข้างนอก
Va? En vagn.
Fågel ก็คือเสียงก็คือนกนะทุกคน
En pöl.
ว้าว Stora ของพี่กับน้อง ว้า
Den.
ว ใหญ่ไหมพี่
Jag.
ใหญ่มากก็พี่กับน้องมากินพิซซ่าค่ะ โอเค
Mm.
Äta varsågod ของป้าป้าก็ special หน่อยก็ต้องใส่ซอสลงไปด้วย เราจะทำการแบ่งให้เด็กๆด้วย อู้
Mamma,
จ้ะ
jag vill ha korven.
โอโอเค
Mm. Inte ananas?
Nej.
Va?
Ja
Gillar du inte ananas?
ananas bra จุลินจุลิน
Korven. Oh, wow.
โอ้ว้ามเดี๋ยวว้ามพี่บอกว่าไม่เอากุ้งนะ
Oh, mamma.
คะ
Smaka lite. Va?
Jag gillar mamma.
Smaka en liten bit av det här.
Nej.
Smaka ananas.
อืม
Va? Det är det här då? Mamma! Pappa, den så liten.
Ja.
อ๋อ we can for me I see
Ja. Ta med sen. Det är ingen fara.
เสร็จแล้วของจูลิน Varsågod
Ja.
พัก <laughs> มีการพักด้วย
Oj. Mm. Ja, det är gott.
Mm.
Det smakar lite. Okej.
En möbelbuffé hjälper
Enklare.
I F hjälper mycket. Välkommen till I F Försäkringar.
Okej. Ser du, älskling?
โอเคกินไปด้วยดูนกไปด้วย อืม
Jag ska åka upp till stugan och köra upp skidorna och den där.
Vänta.
Fan.
Ja, ja. อืม
Ananas, jättegott.
อืม
Mm.
Pappa vet ju att du tycker om det.
Pappa!
Ja.
Mamma!
Vill ha hem hela tiden. อืม ฮะ
Nu står jag med dig. Aha.
Ja, den där goda också.
Mm.
Men den smakar bra. Smaka det.
Mm. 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 Vad gör du, mamma?
Pappa vill smaka.
Jag bara frågar om du tyckte om den. Mamma tyckte om den eller den. Lite mer smak.
Mm.
Bra musik. Mm.
อืม แซ่บบอจุลิน
แต่
Mm.
อื
อ้าวโอ้โห
ม
เก่งมากเลย
Va? Titta överallt.
อืม โฟเกนประมาณนก
Det var Jasmine är så stora när jag har stora klänning.
อู้
Mm.
เสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ โอเคเป็นจัง แค่นั้น กลับ บ้านค่ะ
Så, kom nu.
บ๊ายบาย กลับบ้านเรา โอเค วันหยุดสุดสัปดาห์หลังทานพิซซ่าแล้วก็มาออกกำลังกาย อ่ะดีๆนะจุลิน หนูเลี้ยวด้วยนะคะ เลี้ยวไปตามถนน
Titta!
เลี้ยวไปตามถนนเลยนะ เดี๋ยวดู
Ja.
เลี้ยวไปตามถนนนู่น เลี้ยวไปทางนู้นเลย ในขณะที่หิมะที่อื่นละลายแล้ว แต่ว่าที่บ้านซัมเมอร์เรายังไม่ละลายนะคะ
เล่นสนุก
เอาใหม่ เอาใหม่ ปลาเหเท่า แม่ไม่ อุ้ยลื่น ลื่นลื่น ไม่ได้ แม่ไม่ได้ใส่รองเท้าอันนั้น ไปเล่นที่เดิมเรา จับดีๆนะ อ่ะเลี้ยวค่ะ มันเป็นน้ำแข็งทุกคนตรงนั้นน่ะ <laughs> นี่ค่ะ ที่บ้านซัมเมอร์เรา หิมะก็ยังขาวเต็มเหมือนเดิม แต่ว่าที่อื่นละลายหมดแล้วนะ ก็จะมีแค่ส่วนอยู่ในป่าในร่มอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ขนาดอยู่เดินเฮียน <laughs> ก็ยังขาวเต็มประมาณนี้ <laughs> ไปแล้วสองพี่น้อง ไปแล้ว <laughs> พี่เป็นคนขับค่ะ สนุกไหมคะ
สนุก
<laughs> หลังทานพิซซ่าแล้วก็มาออกกำลังกายค่ะ
จ้า เล่นง่ะ
โดยการเข็นลูก ดึงลูก
แต่อันนั้นละมันนี่
ทีนี้พี่ลงไปคนเดียว อ่ะเลี้ยวค่ะ โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะ
จ้า
น้อง อันนี้ให้พี่ไปคนเดียว มาจูลินมาเข้าจูลิน เด้อ
Bird eating.
อ่าฮะอาหารนกค่ะทุกคนเลี้ยงหอดนกคักปันยัง นกอันย่านนกอันบ่มีแนวกินเดี๋ยวมันหนาว อาหารนกค่ะป๊าป๊าเอาอาหารมาให้นก <laughs> อืม ที่ให้อาหารนกนะคะ ที่บ้านซัมเมอร์อีกแล้ววันหยุดเรา อากาศดี หิมะไปหมดแล้วก็เราจะมาปิ้งย่างกัน <laughs> มีน้ำไหลผ่านนะคะ เสียงน้ำเห็นไหมคะ แต่ตรงนี้ต้นไม้มันจะหนาหน่อยนะ ให้อาหาร นก เนี่ยเดินปิ้งย่างห้อง
Pappa.
<laughs> ตรงนี้นานพักว่าได้เห็นหอดนาน เพราะว่าหิมะยังหนาอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> เนี่ยตรงนี้เราต้องเอาหิมะออกเห็นไหมคะ ตอนนี้มันก็หายไปแล้ว แล้วหิมะจะค่อยๆละลาย ข้างบนนู้นก็คือหมู่บ้านนะคะ ตรงถนนใหญ่ที่เราลงมา
มันแข็งแล้วหนูเดินได้
อ่าฮะเดินได้ มันแข็งแล้วเดินได้ แต่ถ้ามันไม่แข็งนี่เธอจะจมลงไปใน <laughs> กองหิมะ มันแข็งแล้วมันเดินได้ค่ะทุกคนตรงนี้ ถ้าความหนาที่มันยังเหลือนะ ประมาณเกือบครึ่งคอ ครึ่งคอจูลีนได้นะ อืม แต่ว่าตรงนี้มันเดินระวังนะคะ มันเดินได้ลูกมันแข็งแล้ว
มา
จ้า เดินได้ค่ะ คุณ คุณไอ้แน่นอน
<laughs>
อืม
จูลินเอาอืดจ้าก็ได้
<laughs>
อ่ะหนูห้ามจ้ะอย่าห้ามจ้ะจูลิน
เอาไม่ได้เพราะว่าหิมะมันแข็ง มัน มันปั้นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวให้หรอ
<laughs> มันเอาไม่ได้ใช่ไหมลูกเพราะมันแข็งแล้วใช่ไหมคะ
บ้าบ้า
กิจวัตรของป๊าป๊าก็คือเอาอาหารให้นกนะคะ มาถึง อ่ะตรงนั้นละลายหมดแล้วนะ อืม เลี้ยงนกเลี้ยงนก นกธรรมชาตินะ ไม่ใช่นกเรา <laughs> นกเขาไม่ใช่นกเรา เล่นเต็มที่เลยค่ะเด็กๆ กลับไปบ้านจะได้นอน <laughs> นอนดีสบายได้ค่ะเล่นข้างนอกเมือง เดินระวังนะจูลีน เล่นเต็มที่ไปเลยจ้า
ไม่
<laughs> ยังหนาอยู่นะคะทุกคน
อ่า บ้าบ้า
Ja, Elin!
อะไรเนี่ย ดูดิ
บ้านพักหลังนั้นก็คือแขกมานอนได้นะคะ มันมันเป็นเตียงสองชั้นอยู่ข้างในเนาะ มันเป็นห้องนอนนั่นแหละ เป็นบ้านห้องนอน
Jag vill åka kana bara.
บรรยากาศก็ประมาณนี้ป่าเห็ดของอีแม่ หิมะยังเต็มอยู่นะคะ